สวัสดีผู้ติดตามท่านก็กลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสาม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันและก็จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมนำมาให้ครับ อาทิตย์นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครับรอบตัดเชือกครับ ใครชนะก็เข้าไปชิงครับส่วนผู้แพ้ก็จะได้ชิงที่สามครับนะ ก็คู่แรกครับก็เป็นการพบระหว่างเจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับจะพบกับเจ้าฉลามเสือนายกเอกทัศลาครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ ส่วนคู่ที่สองก็เป็นการพบของเจ้าป่าพิภพเอราวัณครับจะพบกับเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ ส่วนคู่ที่สามครับก็เป็นการพบของเจ้ากำชัยพอหลักบุญครับจะพบกับเจ้ากาก้าแปะมินบุรีครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ ส่วนคู่เอกครับก็เป็นการพบของเจ้ามหามงคลววังพรมครับจะพบกับเจ้าก้องเกียรติทอพานสี่สิบเก้าครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับ เริ่มวิจัยกันเลยนะครับคู่แรกครับก็เป็นการพบกันของเจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับจะพบกับเจ้าฉลามเสือนายกเอกทัศลาครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับคู่นี้ครับใครชนะเข้าไปชิงนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบครับส่วนผู้แพ้ก็จะได้ไปชิงที่สามครับกับคู่ที่สองครับนะ เจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ปีนี้ก็อายุสิบเก้าปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรครับนะเป็นมวยขวาครับประเภทสูงยาวรูปร่างดีครับ ประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับเข่าในอาชีพครับนะวงนอกก็มีลูกเตะต่อยเตะขวาเตะขวาที่หนักแรงครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับนะแทงเตลิดออกถึงอกถึงคางครับเนื่องจากเป็นนักมวยที่รูปร่างช่วงชก สูงยาวรูปร่างดีครับนะมาดูครับสามความหลังของเจ้าเพชรอ่าวไทยครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าเพชรพลังชัยสอพุทธกิจชัยครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าโรเบิร์ตสอมงคลกันช่างและครั้งล่าสุดในกอ มาชนะคะแนนเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าฉลามเสือนายกเอกทัศลาครับตัวนี้ก็เป็นนักมวยจังหวัดเดียวกันครับนะนักมวยจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ปีนี้ก็อายุสิบแปดปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับนะ ครั้งนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ค่ายสอโชคมีไทยครับอยู่กับ ตู่ทัศลาครับเป็นมวยซ้ายครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับเดินหน้าท้าชนครับนะเข่าในอาชีพครับอาวุธหลักๆก็เป็นมวยเข่าครับนะประเภท ถอยหลังหกล้มครับนะชงชกสนุกครับปอดใหญ่ปลายแรงครับหัวจิตหัวใจดีครับสลับเจ้าฉลามเสือครับมาดูครับสามหลังของเจ้าฉลามเสือครับก็มีแพ้คะแนนเจ้าดาบดำปตททองทวีครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเดโชเล็กปอวิลักษ์และครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าดาบดำปตททองทวีครับ คู่นี้ครับเป็นดาร์บี้แมตช์ครับเมืองนครศรีธรรมราชครับนะเนื่องจากนักมวยทั้งสองตัวอยู่ก็อยู่ในจังหวัดเดียวกันครับ เปรียบเทียบกันครับเจ้า เพชรเอาไทยนี่ก็มวยสูงยาวรูปร่างดีครับมวยเขาในเหนียวแน่น ส่วนเจ้าฉลามเสือก็เหมือนกันครับนะประเภทเดินหน้าท้าชนเขาในเหนียวแน่นเช่นกัน แต่วันนี้ครับผมครับยังชอบไปที่เจ้าเพชรอ่าวไทยครับนะ ผมมองว่าเจ้าเพชรอ่าวไทยนี่อาวุธมวยครับจะหลากหลายกว่าครับนะวงนอกนี่เจ้าเพชรอ่าวไทยนี่มีลูกต้นๆนี่มีลูก เจาะยางขว้างกระจกครับนะประเภทที่เตะหนักต่อยแรงครับนะ ส่วนวงในครับเจ้าเพชรอ่าวไทยก็ไม่เสียเปรียบนะเนื่องจากเจ้าเพชรอ่าวไทยนี่ก็เป็นมวยเข่าในอาชีพเช่นกันครับส่วนเจ้าฉลามเสือก็มวยเข่าในเหนียวแน่นครับช่วงหลังก็พัฒนาเกมกันชกขึ้นมาครับชกดีครับนะช่วงหลังแต่ว่า นักมวยที่ ชกกับเจ้าฉลามเสือที่ผ่านมาก็เจอแต่นักมวยตัวเล็กๆครับ เจอพวกดาบดำเจอพวกเดโชเล็กพวกนี้ครับ ซึ่งเจ้าฉลามเสือก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกครับวันนี้ครับเจ้าฉลามเสือนี่มาเจอกับเจ้าเพชรอ่าวไทยนี่เจ้าเพชรอ่าวไทยนี่สูงร้อยกว่าครับประมาณหนึ่งเซนครับนะเจ้าเพชรอ่าวไทยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับส่วนเจ้าฉลามเสือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เจ้าเพชรอ่าวไทยก็สูงกว่านิดนึงครับนะ วันนี้ครับผมครับ เบื้องต้นนี่ยังชอบไปที่เจ้าเพชรอ่าวไทยครับนะมองว่าอาวุธมวยครับหลากหลายกว่าครับนะอาวุธมวยทรงมวยครับ เรื่องการยืนมวยนิ่งกว่าครับเนื่องจากเจ้าฉลามเสือนี่ก็ประเภทที่ว่าเดินหน้าท้าชนครับถอยหลังหกล้มครับแต่ว่าเป็นนักมวยที่อาวุธมวยน้อยครับโครงเคลงครับนะ ก็ถ้าจับได้ก็ตีได้ครับนะต้องลุ้นว่าจับได้และตีได้หรือเปล่าครับเพราะว่าเจ้าเพชรอ่าวไทยนี่วันนี้สูงยาวเหลือเกินครับนะ เบื้องต้นครับยังชอบไปที่เจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับนะจะเบียดเอาชนะเจ้าฉลามเสือในยกเอกสลาไปป่ายครับแล้วก็เข้าไปชิง ชนะเลิศมวยรอบปูเสือครั้งนี้ต่อไปครับสมาชิก เดินทางมาหนึ่งคู่ที่สองครับก็เป็นมวยรอบปูเสือเช่นกันครับนะคู่นี้ก็ใครชนะก็เข้าไปชิงครับส่วนผู้แพ้ก็ ไปชิงที่สามกับผู้ที่แพ้คู่แรกครับคู่ที่หนึ่งครับนะก็ไปกับพบหลังเจ้าป่าพิภพเอราวัณครับจะพบกับเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับ คู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ เจ้าป่าพิภพเอราวัณครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดสงขลาครับนะปีนี้ก็อายุ ยี่สิบ ปีครับนะ ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายเอราวัณครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับประเภทจังหวะฝีมือครับตั้งรับจับทางครับนะเตะซ้ายต่อยซ้ายประเภทดักเตะดักแทงครับมวยจังหวะสองครับนะ มีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายที่ออกได้แม่นออกได้แรงครับมีลูกถีบสกัดการออกอาวุธคู่ต่อสู้ครับนะไอคิมวยสมองมวยดีครับนะเก็บเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งครับแล้วก็วันนี้ก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าเห็นแน่นอนครับสำหรับเจ้าป่าพิภพครับ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าป่าพิภพก็ก็มีชนะน็อกยกที่สามเจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเดโชเล็กปอบิลักษ์และครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าดาบดำปตททองทวีครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดร้อยเอ็ดครับนะปีนี้ก็อายุ สิบเก้า ปีครับนะส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรครับนะ ตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับนะวงนอกก็มีลูก เตะ หนักต่อยแรงครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับนะระยะประชิดมีลูกศอกเสริมครับครั้งนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่าย สิทธิ์ไทยแลนด์ครับในจังหวัดเชียงใหม่ครับนะอาวุธมวยหลากหลายครับนะ แต่วันนี้ก็จะเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกครับเกากระดูกดีครับนะสำหรับเจ้าฟ้าสยามครับ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าฟ้าสยามครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าพันสิงห์ของสวนภูรีสอร์ทครับนะแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับและครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าพันสิงห์ของสวนภูรีสอร์ทครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าไปพบก็มวยจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางครับ ส่วนเจ้า ฟ้าสยามนี่ก็มวยอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในมีครับแต่ว่าวันนี้เจ้าฟ้าสยามจะเสียเปรียบรูปร่างครับนะ วันนี้ครับผมเบื้องต้นนี่ยังชอบไปที่เจ้าป่าพิภพครับ วันนี้เจ้าป่าพิภพก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าเห็นแน่นอนครับนะ ไว้ง่ายคือเข้าไปที่เจ้าป่าพิภพนี่มีโอกาสครับเห็นตัวเห็นตังครับนะมีโอกาสขยับขยายได้ว่าเจ้าป่าพิภพนี่ยกหนึ่งของสามนี่ ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับนะ แล้วก็ไฟล่าสุดที่เจ้าป่ายภพนี่ชนะเจ้าดาบดำในวันนั้นโชคดีมากครับนะ ประเภทที่ว่าดักเตะดักแทงครับหมุนวนไปเรื่อยครับนะชกยากจุกจิกชกยากนะสำหรับเจ้าป่ายภพ ส่วนเจ้าฟ้าสยามนะครับ ผมมองว่าถ้าจะเอาชนะเจ้าป่ายภพได้ น่าจะเป็นที่วงในเท่านั้นครับถ้าจะมาเล่นจังหวะฝีมือครับนะเล่นวงนอกกับเจ้าป่ายภพนี่ผมมองว่าโอกาสที่เจ้าฟ้าสยามชนะนี่น้อยครับนะเพราะว่าเจ้าป่ายภพนี่ได้เปรียบรูปร่างชกๆครับแขนขายาวกว่าครับนะเวลาเตะเวลาอะไรนี่มันถึงถึงก่อนครับ แล้วก็มองว่าเจ้าฟ้าสยามไฟล่าสุดนี่ที่ชนะเจ้าพันสิงห์นี่วันวันนั้นก็ชกไว้ไม่ดีครับนะหมดยกนี่รู้สึกว่าราคาจะ พันสิงห์น่าจะเป็นต่อด้วยซ้ำนะแต่ว่ากรรมการก็ชูมือให้เจ้า ฟ้าสยามเนี่ยชนะครับนะ วันนี้ครับเบื้องต้นครับนะยังชอบกับนักมวยที่ตัวใหญ่ครับนะนักมวยฟอร์มสดอย่างเจ้าป่าพิภพครับนะ คู่ที่สองครับเบื้องต้นครับชอบไปที่เจ้าป่าพิภพเอราวัณครับนะจะใช้ ไอ คิว มวยสมองมวยที่เหนือกว่าครับนะรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าครับ จะเบียดเอาชนะเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์แล้วก็เข้าไปชิงชนะเลิศมวยรอบโปรเสือครั้งนี้ต่อไปครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่ที่สามครับก็เป็นรองคู่เอกครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้ากำชัยโพหลักบุญครับจะพบกับเจ้ากาก้าแปะมินบุรีครับคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ เจ้ากำชัยพอหลักบุญครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดอุบลนะครับนะเป็นมวยขวาประเภทสูงยาวรูปร่างดีครับอาวุธมวยครบเครื่องครับนะ วงนอกก็มีลูก เตะขวาต่อยขวาครับนะประเภทดักมีลูกดักเตะดักแทงครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับนะเขาในยัดไส้ดีครับแทงตะดอกถึงอกถึงข้างครับนะเนื่องจากเป็นนักมวยที่ว่ารูปร่างชกสูงลอยครับ มาดูครับสามพลังของเจ้ากำชัยครับก็มีชนะน็อกยกที่ห้าเจ้าเพชรนาคาครับหมวดดับลำปางครับนะแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้านาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมและครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าวัชรชัยบอยจักรบุตรครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้ากาก้าแปะมินบุรีครับตัวนี้ก็เป็นมวย กัมพูชานะครับนะปีนี้ก็อายุยี่สิบสองปีครับนะเป็นมวยขวาประเภทอาวุธหนักแรงครับนะประเภทเตะหนักต่อยแรงครับเจาะยางคว้ากระจกครับนะต้นๆลุ้นน้ำน็อกได้ครับนะอาวุธหนักแรงทุกลูกครับสำหรับเจ้ากาก้าครับนะ ระยะประชิดก็มีหมัด มีศอกที่อันตรายครับแต่ว่าหายไปนานครับนะสำหรับเจ้ากาก้าครับมาดูครับสามความหลังของเจ้ากาก้าแปะมินบุรีครับก็มี แพ้น็อกยกที่สองเจ้ารถถังจิตเมืองนนท์ครับและมาชนะคะแนนเจ้าเพชรตีสอเริงชัยและครั้งล่าสุดนี้ก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรนิรันดร์ดาบลันสารคามครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้ากำชัยก็มวยสูงยาวครับนะมวยสูงยาวรูปร่างดีครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในมีครับส่วนเจ้ากาก้าก็มวยอาวุธหนักแรงครับนะประเภทเจาะยางขว้างกระจกครับ วันนี้ครับ ผมครับยังชอบไปที่เจ้ากำชัยพอหลักบุญครับนะผมมองว่าวันนี้ครับเจ้ากำชัยนี่ก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าเห็นแน่นอนครับ แล้วก็เป็นอาวุธมวยที่อาวุธมวยครบเครื่องครับนะอาวุธหลากหลายครับ ส่วนเจ้ากาก้าครับครั้งนี้ก็ หายไปนานครับสำหรับเจ้ากาก้าครับนะชกล่าสุดนี้ก็ หลังจากโควิดนี่ยังไม่ได้ชกเลยนะสำหรับเจ้ากาก้าครับยังไม่ได้ขยับขยายร่างกายเลยครับนะชกล่าสุดที่ ชกกับเจ้าเพชรนิรันดร์ก็วันนั้นก็ชกวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกสามครับ ห่างหายไปประมาณสักเก้าเดือนครับสำหรับเจ้ากาก้าครับผมมองว่าวันนี้ครับ การหายไปนานของเจ้ากาก้านี่มีผลต่อเกมการชกแน่นอนครับนะ ต้นๆนี่เจ้ากาก้านะครับอาวุธหนักแรงครับนะต้นๆนี่ รุ่นนับรุ่นน็อกได้ครับนะแต่ผมว่าบทเบียดเสียดสีกันไปครับนะเองทีค่าทีผมวันนี้ครับผมยังชอบไปที่เจ้ากำชัยครับนะ ผมมองว่าไปปลายดีกว่าครับนะต้นต้นนี่บล็อก บัตรบล็อกศอกเจ้ากาก้าดีๆครับนะ ไปปลายผมมองว่าตีตัวเดียวนะสำหรับเจ้ากำชัยครับวันนี้ครับเบื้องต้นครับนะฟันธงครับ ชอบไปที่เจ้ากำชัยพอหลักบุญครับจะเบียดเอาชนะเจ้ากาก้าแปะมินบุรีไปปลายครับสมาชิก เดินทางถึงคู่เอกครับก็เป็นการพบกันหลังเจ้ามหามงคลวองผมครับครั้งนี้ก็ใช้ฉีเสื้อเพียวเบสหนึ่งหกแปดครับ จะชกกับเจ้าก้องเกียรติทอพานสี่สิบเก้าครับคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับ เจ้ามหามงคลครับววังพรมครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดยโสครับนะปีนี้ก็อายุยี่สิบเอ็ดปีครับนะก็ตัวนี้ก็ดีกรีแชมป์ประเทศไทยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับนะ ตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับประเภทจังหวะฝีมือครับตั้งรับตับทางครับนะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับนะ ไอ้ขี้มวยสมองมวยดีครับประเภทติและพับแทงแล้วขาครับดักเตะดักแทงครับนะระยะประชิดก็มีหมัดมีศอกที่อันตรายครับนะมาดูครับสามพลังของเจ้ามหามงคลครับก็มี ชนะน็อกยกที่สามเจ้าเด่นศักดิ์แฟร์เท็กครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าโดมพลันชัยและครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าก้องเกียรติทอพานสี่สิบเก้าครับคู่ชกในวันนี้ครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าก้องเกียรติทอพานสี่สิบเก้าครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดเชียงใหม่ครับปีนี้ก็อายุยี่สิบเก้าปีครับนะตัวนี้ก็เป็นดีกรีครับแชมป์ปูนเสือครั้งที่สิบเอ็ดครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยขวาประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับเดินหน้าท้าชนครับนะวงนอกก็มีลูกเตะต่อยนำครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนของหน้าดันแทงครับประเภทเข่าในอาชีพครับปอดใหญ่ป้ายแรงครับนะหัวจิตใจดีนะครับสำหรับเจ้าก้องเกียรติครับนะมาดูครับสามความหลังของเจ้าก้องเกียรติครับก็มีแพ้คะแนนเจ้าเด่นพลันชัยครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้ามังกรทองสิทธินายกทวีประพงศ์ และก็ครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้ามหามงคล เบลเพชรหนึ่งหกแปดครับคู่ชกในวันนี้ครับนะ คู่นี้ครับเคยชกกันมาแล้วครับหนึ่งครั้งครับนะวันนั้นก็ชกวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมหกสามครับนะชกกันที่อตกนนทบุรีครับวันนั้นก็เกมมันคู่ขี้สีครับพลิกไปพลิกมาครับนะ ต้นๆเนี่ยก็เจ้ามหามงคลก็ออกนำไปก่อนครับยกหนึ่ง หกสามครับพอยกสี่ยกห้านี่เจ้าก้องเกียรติเนี่ยก็เริ่มแรงขึ้นมาครับแล้ว ก็หมดยกนี่ก็ ราคานี่ก็เบียดครับนะเบียดกันชกสนุกมากครับวันนั้น สลับบางท่านก็ว่าเจ้าก้องเกียรติก็น่าจะชนะเพราะว่ายกสี่ยกห้านี่ได้เยอะครับแต่ว่ากรรมการนี่ก็ชูมือให้เจ้ามหามงคลเป็นฝ่ายชนะไปครับวันนี้ก็เป็นเหมือนการแก้มือครับของเจ้าก้องเกียรติครับที่ช่องเจ็ดสีครับนะ วันนี้ครับผมครับยังชอบไปที่เจ้ามหามงคลครับมวยที่เคยชนะมาครับนะ ผมมองว่าเจ้ามหามงคลนี่อาวุธมวยครับจะหลากหลายกว่าครับไออาวุธมวยสมองมวยไอคิวมวยจะเหนือกว่าครับแล้วก็อาวุธ จะรวดเร็วกว่าครับ เรียกได้ว่าเข้าไปที่เจ้ามหามงคลนี่มีโอกาสครับเห็นตัวเห็นตังก่อนครับมีโอกาสขยับขยายได้ครับนะถ้าเล่นไปที่เจ้าก้องเกียรติครับต้องลุ้นไปปลายครับนะคู่นี้ก็ต้นกับปลายครับต้นต้นนี่เจ้ามหามงคลไปก่อนแน่ครับไปปลายนี่เจ้าก้องเกียรตินี่ต้องลุ้นครับว่า อ่าก็แล้วจะตีได้หรือเปล่าเพราะว่าเจ้ามหามงคลนี่วันนี้ครับได้เปรียบรูปร่างสูงลอยกว่าครับนะ คือเจ้าก้องเกียรติชนะได้ก็ต้องบทเบียดเสียดสีครับให้เจ้ามหามงคลนี้หมดครับนะคุณครับเบื้องต้นครับยังชอบนักมวยที่เคยชนะมาอย่างเจ้ามหามงคลครับนะ คุณครับฟันธงครับชอบไปที่เจ้ามหามงคลววังผมครับ จะย้ำแค้นเอาชนะเจ้าก้องเกียรติทอพานสิบเก้าอีกครั้งครับสมาชิก สรุปครับมวยรักมวยชอบครับที่เด็ดเส้นใต้ครับนะคู่แรกครับชอบไปที่เจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับ ส่วนคู่ที่สองครับชอบไปที่เจ้าป่าพิภพเอราวัณครับส่วนคู่ที่สามครับชอบไปที่เจ้ากำชัยพอหลักบุญครับส่วนคู่เอกครับชอบไปที่เจ้ามหามงคลวอบังผมครับ ก็จากกันไปครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับโชคดีมีเงินใช้ครับเรื่องเฮงครับสวัสดีปีใหม่ครับเจอกันคลิปหน้าครับสมาชิกวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ